วันนี้ได้ ของเล่นมาใหม่นะครับ จะว่าเป็นของเล่นก็ไม่เชิงนะเป็นตัวช่วยดีกว่าเป็นเมาส์นะครับซึ่ง เป็นเมาส์บลูทูธ นะครับปกติแล้ว ผมก็จะถนัดใช้เมาส์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับแต่พอมาใช้ iPad เนี่ย มันก็เวลานิ้วจิ้มมันไม่ค่อยสะดวกนะเขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้จะช่วยได้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะลองมาดูว่ามันช่วยได้จริงไหมนะครับ มีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ เป็น ภาษาอ๋อมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ insert USB อะไรก็ว่าไปเนาะ ครับ ข้างใน มีสายชาร์จ USB นะครับ อันนี้ Type B ใช่ไหมเนี่ยไมโครใช้เก่า ครับแล้วก็นี่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ มีสวิตช์ให้ด้วย นะครับน่าจะเป็นสวิตช์ให้เลือกว่าจะใช้อุ้ยมีไฟมาแล้วนะครับมีไฟมาแล้ว นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอชาร์จแบตสักแป๊บนึงก่อนนะครับแล้วค่อยมา ลองใช้กัน ครับเขาให้สายชาร์จมาให้นะครับเสียบตรงนี้แล้วก็ ต่อ USB อ๋อพอเสียบแล้วจะมีสถานะไฟบอกนะครับ เป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินบลูทูธ โอเคนะครับเดี๋ยว รอกันสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ จะไปลองใช้งานดู หลังจากชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตัวมันอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เขาบอกว่าให้ turn on mouse นะครับแล้วก็คลิก ให้ search หาตัว BT3 เมาส์หรือว่าเป็น BT 5.2 เมาส์อะไรเงี้ย นะครับส่วนของ iPad นี่เขาบอกว่าให้ไปที่ setting accessory แล้วก็ไป ฟังก์ชันของในการทัช อะไรต่างๆนะครับก็เปิดซะครับตรงนี้เขาจะให้เป็น น่าจะเป็นตัว Wi-Fi นะครับของเมาส์ที่ใช้กับ อะไรล่ะ ใช้กับ PC Notebook นะครับเอาไปเสียบอันนี้ไม่ใช้นะครับผมไม่ออกมา ขี้เกียจวุ่นวายนะครับ เรียบร้อยครับผมก็ สวิตช์มันก็จะมีปิดมีเปิดแล้วก็จะมีแบบให้มีไฟ ไปสวยๆงามๆอ่ะเนาะเล่นไปเรื่อยๆเปลืองแบตครับเปลืองแบตโอเคนะครับผมเปิดไว้ นะครับ ผมก็มาเปิด เครื่องผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ บลูทูธผมเปิดบลูทูธนะครับ เขาบอกว่าให้หาตัวชื่อโอ้นี่นะครับมาแล้วครับ มีเมาส์เมื่อเปิดบลูทูธ นะครับทั้งคู่ pair กันนะครับผมจะได้ BT 5.2 แล้วก็ให้มัน pair นะครับ pair เสร็จ เนี่ย มาแล้วครับ pointer mouse มาแล้วนะครับ ผมลอง scroll ดูนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงโอ้ได้เลยครับ ในนั้นแนะนำว่าให้ไป accessibility นะครับเราไปที่ touch เนี่ย ครับให้ไปเปิดตัวนี้นะครับเปิด touch accommodation นะครับ นี่ โอเค โอเคเลย ผมลองใช้กับ ขึ้นโปรแกรมไฟล์นะครับ เนี่ยสังเกตว่าเวลาที่เราไปชี้นะครับ มัน Active มันใช้ได้เลย ครับ นั่นเข้ามานะครับ โอ้ใช้ได้เลย นั่นนะครับ คลิกขวาได้ด้วยครับคลิกขวาได้ด้วย โอ้เยี่ยมเลยนะครับคลิกทีเดียวเข้าไปนะครับ โอ้เนี่ยนะครับเลื่อน scroll ลงเลื่อน scroll ขึ้น โอ้ได้ปกติครับเหมือน โอเคเลย ครับ ตอนนี้ เมาส์หายไปแล้วนะครับหายไปแล้วแต่พอเราขยับ pointer เขาก็จะมานะครับดูตามในจอนะครับ เวลาใช้งานนะครับ มันก็สามารถคลิกได้เหมือนเมาส์ทั่วไป ครับ ครับ คลิกขวาได้ด้วยนะครับเนี่ยคลิกขึ้นด้านขวา ครับ ผมว่าเรามันสะดวกขึ้นเยอะนะครับสะดวกขึ้นเยอะนะครับ double click ภาพมา ขยายอะไรก็ว่าไป นะครับ โอเคเลยครับใช้ได้ครับโอเคขยายได้อะไรได้โอเคครับ ใช้ได้เลยครับผม ส่วนตรงอื่นก็เดี๋ยว มันเป็นเรื่องปลีกย่อยก็ ลองไป นั่นนะแต่บอกว่าตัวนี้ซื้อมา รวมส่งแล้ว151 บาทครับ พอจริงๆเอามาใช้ในงานผมนี่ผมถือว่าของผมคุ้มนะครับของผมคุ้มเลย นะครับใช้ได้เลยโอเคครับ